เศรษฐาปืนลั่นใส่ขาตัวเอง ตั๋วเพื่อไทยทำโผพันตำรวจเอกป่วน หลังเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองกลางที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เรื่องมีสสของพรรคเพื่อไทย ฝากให้พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับ พบว่าฝ่ายเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยพยายามพลิกสถานการณ์ และเดินแผนแก้เกมอย่างรัดกุมโดยการที่เศรษฐาและคนในพรรคเพื่อไทยจะพูดเรื่องนี้ให้น้อยที่สุด เพื่อให้จบกระแสโดยเร็ว ไม่บานปลายไปมากกว่านี้ การทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองของเศรษฐา หากยิ่งดูจากสถานการณ์แวดล้อม ยิ่งมัดแน่น ดิ้นหนียาก เพราะขณะนี้อยู่ในช่วงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังทำโผบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ ในระดับรองผู้บังคับการและผู้กำกับตามกองบัญชาการตำรวจต่างๆจนถึงสารวัตรทั่วประเทศ หรือที่เรียกว่าโผรองผู้บังคับการและสารวัตร ที่มีการสั่งให้ผู้บัญชาการกองบัญชาการต่างๆ ส่งโผบัญชีรายชื่อไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อจะได้เข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาให้แล้วเสร็จ ภายในไม่เกิน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ โดยมีข่าวว่าในส่วนของกองบัญชาการที่สังกัดสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการสั่งให้ส่งโผไปที่สำนักงานผบตรตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนหน้าเศรษฐาไปพูดที่พรรคเพื่อไทยหนึ่งวัน ขณะเดียวกัน เศรษฐายังเป็นนายกที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตล.ที่ต้องรู้ถึงความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญของสตช.ที่ก็จะรวมถึงการส่งโผสีกากีไปที่สำนักงานกำลังพลสตช.อีกทั้งเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตร.ก็เดินทางไปพบนายกที่ทำเนียบรัฐบาลแต่นายกบอกว่ามาคุยเรื่องงานความมั่นคง การที่ตอนนี้อยู่ในช่วงทำโผแต่งตั้งโยกย้ายผู้กำกับทั่วประเทศ และเศรษฐาคุมตำรวจเป็นประธานกตร.ด้วยตนเอง และบอกกับสสเพื่อไทยว่าที่ขอให้ช่วยพิจารณาโผแต่งตั้งผู้กำกับทั่วประเทศ ที่นายกบอกว่าคงมีคนผิดหวัง เพราะขอไปแล้วไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการพลาดครั้งใหญ่ของเศรษฐาและเพื่อไทย ที่หลักฐานดิจิทัลฟุตปรินท์หรือรอยเท้าบนโลกดิจิทัลมัดแน่นดิ้นไม่หลุดเพราะทั้งภาพและเสียงที่เศรษฐาแก้ผ้าประจานสสเพื่อไทย ที่ส่งตั๋วฝากตำรวจในสังกัดไปถึงเศรษฐาและคนใกล้ชิดนายก เพื่อขอให้ช่วยพิจารณาและส่งต่อไปยังบิ๊กตำรวจในสตช.ให้พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายไปตามชื่อและตำแหน่งที่ส่งไป ภาพและเสียงที่นายกพูดกลางห้องประชุมดังกล่าว มันไม่ใช่การแอบถ่าย ไม่ใช่คลิปหลุด แต่เป็นการพูดกลางวงประชุมสสโดยมีการเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายภาพทำข่าวในช่วงดังกล่าว ที่ปกติทางพรรคก็จะให้สื่อเข้าไปถ่ายอินเสิร์ตในช่วงแรกๆของการประชุมของเพื่อไทยนัดสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเวลาเศรษฐาและอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมประชุมด้วย เมื่อนายกทำปืนลั่นใส่ขาตัวเอง มันเลยทำให้สุ่มเสี่ยงกระทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแป สิบห้า วงเล็บ สาม ในเรื่องการไม่ให้สสก้าวก่ายหรือแทรกแซงทั้งทางตรงและทางอ้อม ในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ อีกทั้งอาจยังขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ให้ใช้กับรัฐมนตรีและสสด้วย จนสามารถถูกร้องไปที่คณะกรรมการปปช.ได้ ทำให้เศรษฐาและเพื่อไทยต้องใช้วิธีตั้งหลักพูดเรื่องนี้ให้น้อยที่สุด และต้องพยายามตัดทอนไม่ให้มีการขยายความไปมากกว่านี้ อันจะเห็นได้จากคำให้สัมภาษณ์ของนายกสองครั้ง หลังถูกสื่อมวลชนซักถามในประเด็นดังกล่าว ก็มักจะตอบแบบหลีกเลี่ยง ไม่ให้ถูกนำไปขยายความต่อได้ ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าคนในพรรคเพื่อไทยบางส่วน เช่นทีมฝ่ายกฎหมาย ทีมวิปรัฐบาล ทีมตอบโต้ทางการเมืองของเพื่อไทย ก็มีการเรียกประชุมกันเมื่อช่วงสายวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนทันทีที่พรรคเพื่อไทย เพื่อประเมินสถานการณ์ในกรณีดังกล่าว หลังเห็นทีท่าไม่ดีในเรื่องนี้ โดยข่าวว่ามีการกำชับให้สสของพรรคเพื่อไทย ทีมตอบโต้ทางการเมืองของนายกและเพื่อไทย เลี่ยงที่จะให้สัมภาษณ์หรือตอบโต้ในประเด็นนี้ ให้นายกตอบสื่อคนเดียว เพื่อหวังให้เรื่องจบโดยเร็ว การพลาดดังกล่าวของเศรษฐาทำให้หลังจากนี้ เจ้าตัวคงระมัดระวังมากขึ้นในการพูดจาและแสดงออกในที่สาธารณะ ที่ต้องปรับบุคลิกให้มีความเป็นผู้นำประเทศมากขึ้น หลังก่อนหน้านี้ก็พลาดมาแล้วหลายรอบ เพียงแต่ อิมแพค ไม่แรงเท่านี้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคลิปโยนปากกา ที่สะท้อนตัวตนของความเป็นเสี่ยใหญ่ ซี อี โอ บริษัท ที่มักแสดงออกหากเห็นอะไรไม่ถูกใจ โดยไม่สนใจคนรอบข้าง หรือกรณีการเรียกข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ไปรองรับอารมณ์ที่พื้นที่รับรอง สนามบินสุวรรณภูมิ ที่นายกโวยวายเรื่องการแก้ปัญหาหมูเถื่อน ที่มีเสียงสะท้อนว่าผู้นำที่ดีจะไม่ตำหนิผู้ใต้บังคับบัญชาในที่สาธารณะ ให้ต้องได้รับความอับอาย หรือการใช้คำว่าขี้ข้า ระหว่างให้คำแนะนำกับนักศึกษาไทยในสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงาน ระหว่างไปประชุมเอเปกที่สหรัฐ จนนายกต้องออกมาขอโทษ และอ้างว่าใช้คำพูดแบบที่เคยบอกกับลูก ไม่ใช่พูดไม่สุภาพ แต่เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา หรือกรณีการ Twitter ประณามทันที หลังเหตุการณ์การโจมตีอิสราเอล เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็ถูกวิจารณ์ว่าเร็วไป จนมีข่าวว่าทำให้บางประเทศในกลุ่มที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามอิสราเอล ไม่พอใจกับท่าทีของผู้นำไทยเป็นต้น อย่างไรก็ตามผลที่ตามมากับกรณีตั๋วเพื่อไทย เอาเฉพาะหน้าทำให้ต่อจากนี้เศรษฐาและทีมงานการเมืองจะต้องวางแผนกันว่าจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร หลังถูกคณะกรรมาธิการสามัญของสภาอย่างน้อยสองชุด ที่ตัวประธานกรรมาธิการเป็นคนของฝ่ายค้านจะเรียกไปชี้แจง นั่นก็คือคณะกรรมาธิการตำรวจที่มีนายชัยชนะเดชเตโช สสประชาธิปัตย์เป็นประธาน และคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ที่มีรังสิมันต์โรมจากก้าวไกล ที่เคยสร้างชื่อในการอภิปรายกลางสภาเรื่องตั๋วช้างเป็นประธาน หลังกรรมาธิการทั้งสองคณะโดดเข้ามารับลูก ตรวจสอบเรื่องตั๋วฝากตำรวจของเพื่อไทยและเศรษฐา และมีกำหนดคิวเรียกเศรษฐาไปชี้แจงในที่ประชุมกรรมาธิการด้วยตัวเอง ประเด็นตั๋วฝากตำรวจจึงเป็นเรื่องแรกที่ฝ่ายกรรมาธิการของสภาเข้ามาตรวจสอบเศรษฐาในกระบวนการฝ่ายนิติบัญญัติ ให้รอติดตามเศรษฐาจะรับมือเรื่องนี้อย่างไร จะเดินทางไปชี้แจงด้วยตนเองหรือไม่ หรือจะหาวิธีเลี่ยงเพราะเกรงหากโดนกรรมาธิการจากฝ่ายค้านซัดหนักๆจะหลุดอีก ขณะเดียวกันโผรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายรองผู้บัญชาการและสารวัตรทั่วประเทศที่คาดว่าจะคลอดออกมาปลายเดือนนี้ ไม่แน่ ตั๋วเพื่อไทยในส่วนคนที่ฝากได้มีตำแหน่งลงให้ คงทำให้โผสีกากีรอบนี้ป่วนพอควร